ก็สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมสองอามืออาคาเนาะ มื้อนี้ก็แม่นบุญทรงเผ่าอาคาเนาะบุญกินเจียง บุญปีใหม่ของทรงเผ่าอาคาบุญดอย ของทรงเผ่าอาคาอยู่บนดอยเนาะ จัดขึ้นวันที่สิบเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสี่ อยู่บ้านภูสถีเมืองลาแขวงอุดมไซ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มือจะขึ้นไปอยู่เทิงเนาะไปซ้อมไปซ้อนเดิมเนาะเดิมอันมื้ออื่นจักมื้ออื่นจักงานนี่งานบุญเนาะ บ่มีเดินนะอยู่บ้านมือนะบ่มีเดิน ตอนนี้มือก็เอาดินไปทุนบ่อนมีคุ้มเนาะบ่อนไหนมีคุณเฮาก็เอาดินไปใส่ เมื่อกี้เขาเจ้าก็ทับไม้หินเนาะมีไม้หินตัวใหญ่ตัวน้อยเขาก็ทับมุนแล้วก็เอาดินทุนไว้ มาตอนนี้เฮาซอยกันเฮ็ดซอยกันแปลงเนาะซอยกันหมู่บ้านเฮานี่แหละบ่มีไผเนาะมีแต่หมู่บ้านเฮามื้ออื่นพุ่นแหละเขาหมู่บ้านอื่นเขาเจ้าสิมาม่วนงามนำเนาะ มาเฮ็ดงานต่อ บนใดมัน ใส่ เอาละเอาละเอาใจใส่กันเอาใจใส่กันช่วยกัน เดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้กินซี้นงัวแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเจ้าสิไปเอาดินเนาะดินบ่พอไปเอาอีกครั้งหนึ่งจังเพียงพอ คันจิว่าพอแท้บ่พอเนาะเฮาพอแต่ให้จับงานมื้ออื่นหรือว่าให้มันเบิ่งงามเพียงพอก็ได้แล้วเนาะ นี่รถสองคันนี่แหละไปตามดินเนาะทุกคน ประมาณสี่คันเนาะก็จะเอามาคงดินนี่เนาะพวกเฮามีแต่ซ้อน มันบน มีบนใดมีคนเฮาก็เอาเอาดินใส่เนาะ บ้านบ้านมือมันยากบ่อนว่าบ่มีเดินเนาะจัดงานอีหยังก็ยากเฮาบ่มีเดินมันลำบากทุกคน ตอนนี้มือก็ทุ่มดินเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ไปทุกคนตอนนี้อามือสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าอันตำข้าวปลาปลาเนาะ อันข้าวปลาปลาเขาเจ้าตำแบบใดตำแนวใดเนาะไปเบิ่งเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวอามือสิพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าตำจับคน ตำจะได้จนออกข้าวปลาปลาเนาะ ไปเลย
ในทุกคนนี่ก็คือตามเข้าประปาเนาะแต่เขาเราส่งเขาเจ้าเอามือเอามือตำเนาะเอามือตีเอาเนาะชนเผ่าอาคาเขาแม่นเอาตำเอา แล้วคนหนึ่งขึ้นเทิงเนาะแล้วก็ช่วงที่เหลือเขาเจ้าไปตำอยู่พุ่น คนหนึ่งขึ้นเทิงแล้วก็เหยียบมันแห้งๆเฮียนเหยียบใส่เหยียบใส่ ผู้เฮ็ดอยู่นี่ต้องเก่งเด้ทุกคนถ้าบ่เก่งเราเฮ็ดบ่ได้เนาะถ้าบ่เก่งเราเฮ็ดไปมันถึกมือเนาะแต่ว่านี่เขา มีประสบการณ์แล้วนี่นะแต่ละปีแต่ละปีผู้นี้แหละเขาเจ้าเฮ็ด มือต้องไวถ้าเฮ็ดช้าโอ้ระวังเด้อถ้าตำมือขาดเลย แล้วก็นี่ก็แม่นมะงาเนาะทามะงาเนาะเอาเพื่อบ่ให้ติดอยู่หั่นซะเพื่อบ่ให้ติดมือเพื่อบ่ให้ติดอยู่พุ่นเนาะ ในเวลานี้ก็ตำแล้วเนาะสุกหนึ่งนี่หลังจากตำแล้วเราก็เอาออกแล้วก็ไว้ สางหั่นแล้วก็เราไปเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผงเป็นบานๆเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้น้องสาวก็ปั่นเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ช่วงนี้แม่ก็ เฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอันบานๆไว้เนาะ ใส่น้ำมันคั่วจืนจืนกินก็แซ่บเนาะทุกคน แม่มือกำลังสิแล้วแล้วทุกคน โอ้สุดยอดข้าวสะอาดน่ากินแม่นบ่ทุกคน
สบายดีปีใหม่ของชนเผ่าอาคาเด้อทุกคน
Happy New Year เด้อทุกคน
คักอยู่คักอยู่ปีนี้นะบ้านเมืองก็คักอยู่ทุกคน นี่ โอ้สบายดีปีใหม่ นี่ก็คือบ้านเฮาเด้ออยู่บ้านภูสิพีเมืองลาแขวงอุดมไซ
โอ้ มือหาคนลุกตัวนี้เนาะ
นี่
ตื่นมา ตอนนี้ก็สามโมงโอ้ทุกคนบ่แม่นบ่ได้อันแจ้งเลยนี่สามโมง สามโมงกลางคืนนี่ พากันมาเฮ็ดเวียกเนาะโอ้สมเภา โอ้ โอ้ย ต้มไข่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาไข่ตัวนี้แล้วก็อืมตัว ตัวนี้ แม่เขากำลังเฮ็ด เขาเอิ้นหยังว่าซอนนี่
บัวลอยไข่หวาน
เขาเฮ็ดเป็นไข่เนาะคือไข่เนาะแต่ว่ามันเข้าได้นี่
เป็นเป็นขนมก็จะเป็นขนม
เป็น ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนเนาะเฮ็ดขนมจีนเนาะเดี๋ยวเอานี่
เฮ็ดแบบคล้ายๆบัวลอยนี่
นี่
แต่มันเป็นมันต้นนะ
มันต้นใส่นี่ข้าวได้นี่
ข้าวติ
ข้าวเหนียว ข้าวตำ
คิดว่ามัน
ข้าวตำข้าว ตามข้าวแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดจากมุนๆเนาะ เป็น เป็นข้าวขนมจีนของสุภาวาคา เฮ็ดจากมุนๆแล้วก็เอาไปต้มหั่นไปต้มใส่ไข่หั่น ก็เอาสุกแล้ว เอาไป สุมาให้ ให้ผีเฮือนกินก่อนหรือว่าให้
จะทิ้นจะทาน
ให้ต้มให้มันสุกแล้วให้ ไปขอสุมาเจ้าที่เจ้าทาน
มากจะทิ้นจะทานคนก็กิน
เราก็กิน กินจนมันสุกแล้วเราก็กิน สุมาให้เขาก่อนแล้วเราจังกิน
啊，
เรา เฮ็ดเป็น หน่วยเป็นขนมจีนทีนี้ว่าเราสุกแล้วยังบ่ทันได้กินเทื่อนี้ทุกคนเราต้องไปไปแลกเปลี่ยนกับพี่น้องเราเนาะ พี่น้องเรา ญาติพี่น้องเราเอาก็เอาเอาของเรานี่ไปเปลี่ยนของเขาไปแลกเปลี่ยน แลก แลกเปลี่ยนกัน มีสิ้นไก่แล้วก็มีขนมจีนตัวนี้ขนมจีนของสมภาวะคา
มีข้าวกับปลา
มีบ่มีอยู่ที่เขาถามป้ามาล่ะ ข้าวปลาบ่มีเนาะสุกนี้มีแต่เอาตัวนี้ไป แลกเปลี่ยนญาติพี่น้องเรา ปู่ย่าตายายเราไปแลกเปลี่ยนกับโดยเฉพาะผู้ที่เราสิไปแลกเปลี่ยนนี่นะมันพี่น้องแท้ๆเนาะจัง ไปแลกเปลี่ยนเนาะ เราบ่แม่นว่าอยากเปลี่ยนไผก็เปลี่ยนเราต้องแม่นพี่น้องแท้ๆเนาะทางพี่น้องอีแม่แล้วก็ทางพี่น้องอีพ่อฮีตของชนเผ่าอาคานี่ถือมาแต่สมัยก่อนสมัยก่อนปู่ย่าตายายพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะฆ่าไก่แล้วก็ เฮ็ดอันนี้ก่อนให้มันสุก พอดีสุกอันนี้มัน ประมาณ สี่ห้า โมงพุ่นแหละจังสุกทุกคน ตอนนี้ข้าวต้มเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ยเห็นแล้วอยากกินทุกคน แต่ว่าเรายังบ่ทันได้กินเทื่อเด้อ ให้ทางพี่เฮือนกินก่อนเราจั่งกินตามหลังเนาะ ตอนนี้เราก็โอ๊กโอ๊กกินไก่ไปก่อนเนาะ จักหน่อยอันแจ้งมามื้อนี้กินอันนั้น กินชิ้นงัว ขางัว เขาฆ่าแต่มื้อคืนนี้แล้ว อันนี้แม่นอันน้าใหญ่ของอีแม่เนาะ น้าเราเนาะ ส่วนถือหัวนี่มันผู้สำคัญที่สุด
จุดจุดจุด
ชนเผ่าอาคามันบ่แม่นของง่ายเด้อทุกคน ไปยังส่วน
ไปส่งให้ไปส่งหัวไก่ให้ลุงตา ลุงตาอีแม่ อันนี้ อันนี้หัวไก่เด้นี่
หัวไก่เนาะ อันหัวไก่มันตัวอัน
ส่วนพออาคาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็ครั้งแรกของเราเลย แล้วก็มาหู
ไปแต่เช้าเนาะ
ตอนนี้จากโมง สี่โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็
สี่โมงห้าโมงยัง
สี่โมงห้าโมงยังทุกคน แต่ว่าเข้ามาก่อนแล้วเฮามาเฮาไปช้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ เฮามา
เดี๋ยวลุงตาเครียด <laughs> บ่มีใหญ่ที่สุดจะกินหัวจะกินหัวไก่
แม่นไผถือกินหัวนี่ใหญ่ที่สุดแล้วทุกคนสภาวะคาเฮา
บ่แม่นแต่เผาอาคา
เออเผา
เผาเผาเฮาก็คือกันเผากระมูนี่
เผากับหมู่คือกันบ่
เอาไปตั้งแต่
นั่นแหละ
คือกันเผากระมูนะถ้าไปกับลุงตายายก็จะได้กิน
เข้าไปนี่นะ
นี่
เออ โลยัง อยู่ พุ่นพุ่นพุ่น มานี่
นั่นแหละ
เอาไปบ้านเนี่ย ไปบ้านมาเนาะ
พี่บอกฟัง
ล่ะ ไปบ้านมาดิ เอามาอันนี้น่ะล่ะเอามา อืม หน้าเฮากำลังเฮ็ดอยู่เนาะทุกคนยังบ่ทันแล้วเด้อ
你这里哪个嘛吧？这里哪个嘛吧？
เฮาสิท่าหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่านาเฮายังบ่ทันแล้วเทื่อ แล้วแล้วตอนนี้ก็เพื่อจะฮู้จัก <laughs> เออ แล้วก็เอาของเฮานี่
ได้บ่นี่ของเฮาเป็นไง
นี่ทุกคนนี่
Yeah.
อร่อยโอ้ยมาเลย
มาแล้วไปก่อนได้ป่ะ
ตอนนี้มึงก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเฮาไปแลกเปลี่ยนกับนานาบ่าวเฮาแล้ว ตอนนี้ก็ถ้าส่วนที่เฮาสิไปนะหมดแล้วยังแต่ให้พี่น้องทางไปส่งหมดแล้วเนาะมีแต่ให้เขามามาเอาเฮือนเอามือเนาะตอนนี้เนาะมีแต่ถ้าเขามาเอา ก็ประมาณนี้แหละฮีตคองของชนเผ่าอาคาก็ปีใหม่ก็เดี๋ยวจักหน้อยแจ้งมาก็เฮาก็ไปกินไปงานเนาะไปงานบุญของกินเจียงชนเผ่าอาคาเนาะตอนนี้ก็พักผ่อนหน่อยนึงจักหน่อยเดี๋ยวก็แจ้งแล้วตอนนี้ก็หกโมงยังแล้ว